สวัสดีค่ะพี่น้องเช้าวันนี้วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะเช้านี้พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมเลวีนิติ บทที่ยี่สิบสามข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสี่ได้กล่าวไว้ว่า พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าเมื่อพวกเจ้ามาถึงแผ่นดินซึ่งเราให้เจ้าและ เกี่ยวพืชผลของแผ่นดินนั้นพวกเจ้าจงเอาพืชผลส่วนหนึ่งที่เก็บเกี่ยวในรุ่นแรกนำไปให้ปุโรหิต และปุโรหิตจะนำพืชผลส่วนนั้นทำพิธีโบกถวายแด่พระยาเวห์ เพื่อพวกเจ้าจะเป็นที่โปรดปรานใน วันรุ่งขึ้นหลังวันสะบาโตปุโรหิตจะทำพิธี โบกถวายในวันที่เจ้าทำพิธีโบกถวายพืชผลจงถวายลูกแกะ ผู้อายุหนึ่งปีที่ไม่มีตำหนิเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวถวายแด่พระยาเวห์ และเครื่องบู เครื่องธัญบูชาที่คู่กันนั้นคือแป้งอย่างดีสองกิโลกรัมเคล้าน้ำมัน เป็นเครื่องบูชาเผาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์เป็นกลิ่นพอพระทัยและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กันคือเหล้าองุ่นหนึ่งลิตรห้ามรับประทานขนมปังหรือข้าวคั่วหรือข้าวดิบจนกว่าจะถึงวันเดียวกันนี้คือจนกว่าพระเจ้าจะนำเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้าของเจ้าทั้งนี้เป็น เกณฑ์ถาวรที่อาศัยทั่วไปของเจ้าตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า เช้านี้จะพูดในข้อที่บอกว่าผลแรกแด่พระเจ้า จริงๆคนอิสราเอลนะจะต้องถือเทศกาลหลังจากที่เข้าในดินแดนพันธสัญญาแล้วสิ่งที่พระเจ้าประทานให้จะต้องถวายเป็นผลแรกนี่คือสิ่งที่พระเจ้าประสงค์นะให้คนอิสราเอลทำนะคะประวัติศาสตร์บันทึกว่ามีการเกี่ยวฟ่อนข้าวในคืนวันเสาร์ซึ่งเป็นวันเริ่มของสัปดาห์แล้วก็มีพิธียื่นถวายให้พระเจ้าทรงรับในวันแรกของสัปดาห์ ก็คือวันอาทิตย์ระหว่างเทศกาลขนมปังไร้เชื้อนะคะในวันที่มีเทศกาลนี้ฟ่อนข้าวฟ่อนแรกจะเก็บเกี่ยวจะถูกนำไปยังพระวิหารปุโรหิตจะโบกรวงข้าวนี้ต่อพระพักตร์พระเจ้าเพื่อให้พระเจ้าทรงยอมรับบุคคล นั้น จะไม่มีการเก็บเกี่ยวนะคะข้าวบาเล่ที่เหลือในทุ่งจนกว่าจะมีการยื่นถวายฟ่อนข้าวนี้ก่อนนะคะจะไม่มีใครกินขนมปังหรือข้าวคั่วหรือข้าวสดจากแผ่นดินจนกว่าเขาจะได้ถวายฟ่อนข้าวนี้เป็นผลแรกของการเก็บเกี่ยวต่อพระพักตร์พระเจ้าก่อนเป็นอันดับแรก ทำไมจะต้องมีการถวายพืชผลแรก เพราะว่าอะไรคะเป็นข้อกำหนดของคนยิวนะที่จะต้องเข้าเฝ้าปีละสามครั้งในสามเทศกาลก็คือเทศกาลปัสกาเทศกาล เทศกาลสัปดาห์แล้วก็เทศกาลอยู่เพิงนะคะเพื่อเป็นการระลึกว่าแผ่นดินนี้ ทุกอย่างนี้ พระเจ้าประทานให้ นะเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะแล้วก็เหตุผลอีกประการหนึ่งที่มีการถวายผลแรกก็เพราะว่าเป็นการแสดงความขอบคุณเป็นการแสดงความชื่นชมยินดีในพระคุณของพระเจ้าที่ทรงประทานการเก็บเกี่ยวพืชผลนี้แก่ คนเหล่านั้นนะคะ แล้วก็เราจะถวายผลแรกแด่พระเจ้าอย่างไรนะซึ่งในพระวจนะของพระเจ้าในอพยพในบทที่สามสิบสี่บอก ข้อยี่สิบหกบอกว่าให้เราคัดพืชผลแรกในไร่นามาถวายพระเจ้าก็คือว่าเมื่อเรามีการเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรหรือผลผลิตแล้วให้เราคัดนะใช้คำว่าคัดแสดงว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในไร่นาของเรามาถวายแด่พระเจ้า ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบหกบอกว่าให้ถวายตามขนาดการอวยพรของพระเจ้าหรือตามใจสมัครก็คือว่า เมื่อเราสำนึกในพระคุณของพระเจ้านะเมื่อพระเจ้าทรงอวยพรเรานะแล้วเราเต็มใจในการที่จะถวายกับพระเจ้าเราก็เลือกส่วนนั้นมาถวายแด่พระเจ้านะคะแล้วก็ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบก็บอกว่าให้ถวายตามความสามารถของเรานะเรา เอ่อมีเท่าไหร่เราสามารถถวายได้พระเจ้าเท่าไหร่เราก็ถวายเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วพระเจ้าไม่ได้มองว่าเรามีอะไรนะพี่น้อง แต่พระเจ้าทรงสนพระทัยในสิ่งที่เรามอบให้กับพระเจ้ามากกว่าและสิ่งและยิ่งกว่านั้นท่าทีภายในจิตใจของเราหรือแรงจูงใจของเราในการที่จะถวายกับพระเจ้ามากกว่านะคะเรื่องนี้ทำให้คิดถึงเงินถวายของหญิงม่ายสองเหรียญนะคะที่เธอได้ถวายให้กับพระเจ้านะคะเมื่อหญิงม่ายไปที่ ตู้ถวายใช่ไหม มีคนเยอะแยะมากมายมาถวายนะมีคนถวายให้กับผู้หญิงคนนี้เยอะมากแต่ว่าพระเยซูคริสต์กำลังสอนว่ามีหญิงม่ายคนจนคนหนึ่งเอาหญิงเอาเหรียญสองเหรียญมาซึ่งมีมูลค่าเพียงเล็กน้อยมาถวายลงที่ตู้นะคะ และพระเยซูคริสต์ก็ทรงบอกว่าหญิงคนนี้ ก็มีหัวใจแห่งการถวายมากกว่าคนอื่นนะคะเงินที่หญิงม่ายเอาใส่ในตู้สองเหรียญเนี่ยมันมีคุณค่าและมีความหมายมากกว่าคนที่เขาเอาเงินที่เหลือของเขามาถวายให้กับพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์สอนว่าพระเจ้าไม่ได้มองที่มูลค่าหรือว่าสิ่งที่เขามาถวายแด่พระเจ้าแต่พระเจ้ากำลังมองที่หัวใจแล้วก็ท่าทีในการที่เขาถวายแด่พระเจ้าเพราะผู้หญิงคนนี้เขาถวายให้กับพระเจ้าหมดใจหมดชีวิตของเขาที่มีอยู่นั่นเองนะคะ สำหรับผู้ที่รู้จักใช้ทรัพย์สินของตนที่มีอยู่เพื่อถวายเกียรติให้พระเจ้านะไม่ใช่ไม่ใช่ใช้เพื่อตอบสนองเนื้อหนังหรือตัณหาตนเองไม่ใช่ใช้เพื่อเห็นแก่ตัวโดยการที่เรารู้จักแบ่งปันให้กับผู้ที่ขัดสนใช้ทรัพย์สินที่พระเจ้าให้กับเราในการทำความดีถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าก็จะเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ดังนั้นขอพระเจ้าทรงอวยพรให้พี่น้องให้เรามีใช้ทรัพย์สินของเราที่มีอยู่ในการที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราสามารถเริ่มต้นตั้งแต่เดี๋ยวนี้ โดยที่เราไม่ต้องรอว่าโอ้เรามีต้องมีมากกว่านี้เราต้องมีเยอะกว่านี้เราถึงถวายแต่พระเจ้าแต่เรามีเท่าไหร่นะถวายตามความสามารถของตัวเองนะ ซึ่ง เชื่อว่า พระเจ้าไม่ได้มองที่ว่าเรามีถวายให้พระเจ้าเยอะมากเท่าไหร่แต่พระเจ้ามองว่าท่าทีและหัวใจของเราในวันถวายแด่พระเจ้า ให้เรามีส่วนร่วมในงานของพระเจ้าทุกๆครั้งที่มีโอกาสในการถวายเพื่อช่วยงานของพระองค์นะคะให้ทุกสิ่งที่มีในชีวิตของเราทรัพย์สินของเรา ที่เราจะถวายนั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วก็มีชวนมีส่วนช่วยในภารกิจของพระเจ้าหรือช่วยเหลือคนอื่นที่เขาได้รับความเดือดร้อนนะคะ ขอพระเจ้า ได้รับเกียรติในชีวิตของเราผ่านทางการถวายทุกอย่างในชีวิตของเรานะให้เป็นผลแรกที่พระเจ้าทรงพอพระทัยในชีวิตของเรานะคะขอพระชนะของพระเจ้าได้เกิดผลและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในเช้าวันนี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราโมทนาขอบพระคุณพระองค์ สำหรับท่าทีของเราในการถวายแด่พระองค์ ถึงแม้ว่าชีวิตของข้าพระองค์หลายเองจะมีหลายสิ่งหลายอย่างก็ตามแต่เรารู้ว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้ในชีวิตของเรานั้นเป็นพระพร แล้วก็เป็นพระคุณต่อชีวิตของของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่เสมอให้เราเองตอบสนองพระคุณของพระเจ้าโดยการที่ ให้สิ่งที่พระเจ้าให้กับเรานั้นแบ่งปันให้กับคนอื่นเพื่อเป็นพระพรแล้วก็เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกๆวัน เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะ